วันนี้เสนอเมนูผัดกวางตุ้งน้ำมันหอยนะครับ แต่จะใส่หมูด้วย ใส่ซุปเปอร์ออยล์ลงไปเลยนะครับ ใส่สุกรลงไปผัดให้หอมเลยนะครับ เมื่อหมูเราสุกดีแล้ว ใส่กระเทียมกับพริกแห้งลงไปเลยนะครับ ที่ใส่ทีหลังทำไมไม่ใส่พร้อมหมู ถ้าใส่พร้อมหมู กว่าหมูจะเหลือง กระเทียมกับพริกมันจะไหม้นะจ๊ะ หอมดีแล้ว คดผสมกันเลย ใส่กวางตุ้งลงไปเลยนะครับ ปรุงรสชาติด้วยซอสหอยนางพายุ ใส่เยอะสักหน่อยนะ ซีอิ๊วขาวครับ ผงปรุงรสครับ นิดหน่อย พ่อใหญ่ซูไซโยยะ ตัดรสด้วยน้ำตาลนะครับ นิดเดียวพอ โรยหน้าด้วยพริกไทยเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ผัดกวางตุ้งน้ำมันหอยเหนียวๆ เลยนะครับ มากินข้าวด้วย